สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ปีนี้ไม้ไผ่รวก ตายขุยกันเยอะเลยครับ พามาชม พลูช้างด่างครับ ซึ่งบริเวณนี้มีอยู่มากเลยครับพลูช้างด่าง มันก็อยู่ในตระกูลเดียวกับ พวกพลูช้างป่านะครับแต่ว่า พลูช้างด่างนี่เขาจะไม่มีมือ หรือว่าหนวดที่ว่าจะเกาะเลื้อยพันต้นไม้ขึ้นไปครับส่วนมากเขาจะเลื้อยไปตามพื้น เป็นด่างออกสีตะกั่วครับ ถ้าว่าเป็นพลูช้างป่าหรือว่าเครืองูเขียวเนี่ยก็จะมีมือหรือว่าหนวดเกาะเลื้อยพันต้นไม้ขึ้นไป เกาะเสาเกาะหลักได้ แต่นี่เขาจะเลื้อยไปตามพื้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขา แตกต้นแตกใบใหม่ๆก็มองดูสวยดีครับ ปัจจุบันก็ เขาก็นิยมนำไปลงกระถางครับแล้วผมก็เห็น ทางใน Google นะครับเขาลงประกาศขายกันเยอะแยะเลยครับ พลูช้างด่าง พวกนี้ถ้าขึ้นบริเวณไหนก็จะขึ้นกันเยอะเลยครับ เป็นดงเป็นแหล่งของเขาเลยครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ พลูช้างด่างก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ